สวัสดีค่ะ วันนี้ Kanda มี trick ดีๆเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ใน iOS สิบเจ็ด มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็น trick เกี่ยวกับการทำสติกเกอร์ไม่ว่าจะส่งแชทส่ง message มาฝากท่านผู้ชมนั่นเองนะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่น่าเล่นมากเลยนะคะสำหรับใครที่เบื่อแล้วสติกเกอร์ที่ทางแอปทางแชทให้มานะคะ เราสามารถสร้าง สติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นรูปเราหรือรูปต่างๆ ก็สามารถนำมาทำสติกเกอร์ของเราได้นั่นเองนะคะ มีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทำสติกเกอร์ส่งแชททาง ไลน์กันดีกว่านะคะสำหรับฟีเจอร์ใหม่ของ iOS สิบเจ็ด เราสามารถทำสติกเกอร์เป็นของตัวเองได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยว Kanda ขออัดหน้าจอสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่รูปภาพของเราก่อนนะคะ ติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็เลือกรูปที่เราต้องการที่จะทำสติกเกอร์นั่นเองนะคะ เราเลือกไปเลย เราติ๊กเข้าไป ปึ้งเข้าไป หลังจากนั้นเราจิ้มค้างค่ะ นี่ค่ะ อ่า โทษที เราจิ้มค้างแล้วก็ปล่อยนั่นเองนะคะ จิ้มแล้วปล่อยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นตรงคำว่าเพิ่มสติกเกอร์นะคะ เราก็ติ๊กเพิ่มสติกเกอร์ตรงนี้ไปเลย หลังจากนั้นเราจะได้สติกเกอร์ของเรา เราก็สามารถที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะคะ ว่าเราจะต้องการเลือกเอฟเฟกต์ให้เป็นแบบไหน แบบเค้าโครง แบบการ์ตูน แบบนูน หรือแบบวิบวับนั่นเองนะคะสำหรับ Kanda ขอเลือกเป็นแบบการ์ตูนนะคะ ยังหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเสร็จสิ้นไปเลย ปึ้งเข้าไป ก็โอเคนะคะ เราก็ปิดออกไปได้เลย หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะส่งไลน์ให้เพื่อนหรือส่งไลน์ให้แฟน เราจะทำยังไงนะคะ หลังจากนั้นเราก็อ่ะเราก็เข้าไปที่ไลน์เลย ปึ้งเข้าไป เราก็เลือกเลย เลือกไลน์ของแฟนเราได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เนี่ยค่ะ ติ๊กตรงพื้นที่การพิมพ์ใช่ไหมคะ เราติ๊กเข้าไปตรงนี้เลย ปึ้งเข้าไป หลังจากนั้นเรากด ตรงรูปโลกเนี่ยค่ะ ตรงเปลี่ยนภาษานะคะ เนี่ยค่ะ กดแช่ไว้นะคะ หลังจากนั้นเราเลือกตรงคำว่า อีโมจินะคะ เราติ๊กตรง อีโมจิไปเลย เนี่ยค่ะ ก็จะมีอ่าสติกเกอร์เป็นรูปที่เราทำไว้เมื่อข้างต้นนั่นเองนะคะ เราก็สามารถเลือกไปเลย เราก็เนี่ยค่ะ รูปที่เราทำ เราก็สามารถเลือก หรือเราจะพิมพ์ข้อความพิมพ์คำอะไรต่างๆ สามารถพิมพ์เข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ เราก็ตกแต่งแล้วก็พิมพ์ส่งเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นของการก็ไม่ตกแต่งอะไรนะคะ ก็ส่งปึ้งเข้าไป เนี่ยค่ะก็จะเป็นรูปสติกเกอร์รูปลายตรงนี้นั่นเองอ่ะส่งไลน์นั่นเองนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับวิธีการทำสติกเกอร์ด้วยตนเองในการส่งไลน์ส่ง message อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ios สิบเจ็ด มีฟีเจอร์ใหม่ให้เราเล่นได้เรื่อยๆนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวการดาขอปิดอัดหน้าจอสักครู่ค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การดาก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ iPhone ในการอัปเดต ios สิบเจ็ด มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดถูกใจและกดแชร์ให้การดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ